เว้นเจอกันเลยมันออกเว้นออกมาเจอกันด้วยเว้น
หมาเสแมงเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าหี
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีไม่ตามตามกูคนเดียวโอ้โห
พ่อมึงตายสัตว์กูจะทำยังไงหน้าหี
กูสู้นะกูสู้นะกูสู้นะเราจะใช้ วิธีโบราณดักไก่มันต้องไปอีกเออเธอไปอีกเธอไปอีกเออนั่นแหละ
ไอ้หน้าหี
อ่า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 ไอ้ที่นี่เขาวอนเว้ยเฮ้ย
มันจะเปิดยินหยางมาแล้วใครดู
ไหนเออมันเปิดมาแล้วมันเปิดมาแล้วมันเปิดมาแล้วดูดู
เปิดมาแล้วเปิดมาแล้วมันเปิดมาแล้วเปิดมาแต่ไกลเลย
โคตรที่โคตรทุเรศเลยแต่เอ้ยอยากจะว้าไปข้างหลังแล้วตุยหลังแม่งเหลือเกินนี่นี่นี่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ย เหี้ยเนี่ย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 ลุมแม่งเลย กูจะลงแล้วนะเว้นกูจะลงแล้วนะ
หลวงพ่อมึงเห็นช้าไหมน่ะ
กูก็กลัวไอ้เหี้ยนี่อยู่นะ กูจะลงแล้วนะกูลงแล้วกูลงแล้วกูไม่สนแล้วกูลงแล้วดูหลังให้ด้วย
กูตาย
ถอยมาถอยมาชนะแล้วถอยมาถอยมาชนะแล้วเออวิธีลูกหมาอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย จะรีบไปไหม
ถอยมาถอยมาอุ้ยยินหยางมาแล้วเว้ยเอาเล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 ย
เอาพ่อมันเปิดมาแต่ไกลๆเลย
เฮ้ยเราคนเยอะกว่าเราชนะ
เอาลบลบกู
เออชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วเอามันนี่เล่นมันดิเล่นมันดิเล่นมันดิ
พ่อมันเปิดไม่เลย มันอยู่เขา
เอามันเล่นมัน
มันเปิดเหรอ
เล่นมันเลยเล่นมันเลย
เป็นพ่อมันฆ่าไม่ตาย
ต้องใช้มีดทองเว้นต้องต้องใช้มีดทองเว้นเลือดมันมันมีเกาะอยู่ร้อยห้าสิบมันมีเกาะร้อยห้าสิบมันมีเกาะร้อยห้าสิบต้องใช้มีดทองเลยเออแทงหัวมันแทงหัวมันแทงหัว เออ
มันไม่ตาย
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
มัน เลยเหรอ
บัดซบจริงๆมันไปไหนละยินอย่างอ่ะเอาเอามีดมาดิเว้นเอามีดมาดิมีดชาร์จมันก็ดีชาร์จเต็มเต็มแข่งดูเฮ้ยทำไมมันมีกี่ตัวมันมีสี่ตัวทำไมมองเห็นแค่สามอีก
มันแทงไม่ตายเว้ยมันแทงไม่ตายกูชาร์จเต็มเต็มใส่แล้วมันไม่ตาย
อีกตอนหนึ่งหายไปไหนทำไมเห็นแค่สามตอนโอ้ยนั่นไงสี่ตอนละดู อือหูสะใจจังเลยอ่ะ หยางไอ้ตัวอื่นไม่ใช่หยินหยางเนี่ยกูก็เก็บเองกู โอ้ยดูยินหยางดิดูอียินหยางดิดูยินหยางดิดูยินหยางมันวิ่งมาดิดูยินหยางมันวิ่งมาดิดูดูดูโอ้จัดการมันเลย สีภรรยาเธอเอาเลยสู้ๆเรารู้ว่าเธอทำได้ กูคุยกับใครเนี่ย เมื่อไม่มีใครจัดการฉันจะจัดการเองแล้วกันนะกลัวตัวเดียวไอ้เขียวๆข้างหลังเนี่ย <laughs> ไปไกลๆโอ้
มันเปิดมันเปิด
โหมันหนีอ่ะหมดเวลาแล้วเนี่ย
ว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้
ไม่คิดว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้
การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุด
เอาอุ้ย อุ้ยมีดสวยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ มีดสวยจังเลย
สมจอย
พ่อมึงอะสมโจย
เนี่ยมันมันจะผลักมึงตกมันจะเป็นกล่องแล้วผลักมึงตก
ไม่กูเพิ่งเห็นศพมึง
ไอ้หน้าหี
ศพ มาเลยครับท่านผู้เจริญ เฮ้ยไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
ใช่
ตาตายทุเรศชิบหายเลย เอออย่าสมโจย เธอไม่สวยจังเลยอ่ะขอขอมีดหน่อยได้ปะ ขอบคุณครับ
เรียก
เอาดิเอาดิเอาดิกูเชื่อกูเชื่ออ้าวเหี้ยแฟนกูตายแล้ว ไม่มึง มึงไปไหนเว้ยมึงอย่าทิ้งกู โอ้โห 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 โอ้โห
โชคดี
โอ้โห
โชคดี
เว้นช่วยกูด้วย เว้นช่วยกูด้วยมันออกเว้นออกมาช่วยกูด้วยเว้น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีไม่ตามตามกูคนเดียวโว้
ไอ้หน้าหี พ่อมึงตายสัตว์กูจะทำยังไงไอ้หน้าหี
กูสู้นะสู้นะ กูสู้นะไอ้กูสู้นะ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงอยู่ไหน
สู้นะอ้าเออ
มึงอยู่ไหน
กูตายกูกูตายแล้ว แต่นะอย่าอย่าดันกูอย่าดันกูเพื่อน สวยสวยเพื่อน เพื่อนกู ไปเอาไอ้ตัวข้างหลัง ไปเอาไอ้เหี้ยนี่มาดีไปข้างหลังอย่ามาเอากู อู้
โอ้โห
เอื้อ